โทเค็นจาก HashFlow ที่เข้ามาพลิกวงการ Decentralized Exchange ที่ทำให้การซื้อขายไวกว่าเดิม HFT หรือ HashFlow เป็น Native Token บน HashFlow Protocol ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางแลกเปลี่ยนบน Exchange เป็น Governance Token ให้กับ DAO และยังเป็นโทเค็นสำหรับ Hashverse แพลตฟอร์มการซื้อขายสำหรับเกม HashFlow เป็นแพลตฟอร์มซื้อขายแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจ ใช้โมเดล Request for Quote ที่แตกต่างจาก Automate Market Makers ที่รองรับ MEV Protect ที่ทำให้นักลงทุนได้ประโยชน์สูงสุด สามารถแลกเปลี่ยนโทเค็นข้ามเครือข่าย และไม่มีค่าความคลาดเคลื่อนระหว่างราคาในจุดที่ระบบเกิดสัญญาณซื้อขาย ที่จะมอบประสบการณ์ซื้อขายที่ราบรื่นแก่ผู้ใช้ โดยการรวมสภาพคล่องจากหลายแหล่ง HFT เป็นโทเค็นดิจิทัลที่ยังมีความเสี่ยง ราคาผันผวนรวดเร็ว โปรดศึกษาก่อนลงทุน เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bitkub.com
สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้